สนับสนุนโดย Hilux Revo เทศกาลจัดใหญ่เอาใจก๊วนที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
วันนี้เจษฎาโอ้โฮพามาเปิดสูตรอาชีพเก่าแก่ที่อยู่คู่ชุมชนตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมาหลายสิบปีแล้ว หนึ่งในเจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิมสมคิดหมูหันบ้านยวน วันนี้พร้อมเปิดสูตรความอร่อยให้กันแบบฟรีๆไม่มีกั๊กเลยนะครับ โดยจุดเด่นของหมูหันบ้านยวนเขาจะใช้หมูเลี้ยงหรือว่าหมูบ้านตัวใหญ่ๆน้ำหนักเฉลี่ย 30-50 กิโลกรัม
47 กิโลครับ
47 กิโล
ครับผม
หมูใหญ่ขนาดนี้เลย
หลังล้างทำความสะอาดควักเครื่องในออกทาด้วยเกลือให้ทั่ว ยัดตะไคร้ให้แน่นโดยหมูหัน1ตัวเขาใช้ตะไคร้ 4-5 กิโลกรัมทีเดียวนะครับ
ต้องแรงอีกหน่อยครับน้องเจษ
ทุบเพื่อ ให้มันเข้า
ครับให้มันแน่น
นี่พอยังหรืออีกนิดนึง
เนี่ยพอทุบแล้วเดี๋ยวยัดเข้าไปได้อีก
ยัดอีกหน่อยยัดอีกหน่อย
ระหว่างยัดตะไคร้ก็ออกแรงทุบๆๆจนกว่าจะแน่นแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการจัดทรงไปในตัวด้วย ก่อนขึ้นเตาก็เก็บงานเก็บเศษขนตามตัวให้เกลี้ยงซะก่อน ขั้นตอนสำคัญอยู่ที่ตอนยกขึ้นเตาถ่านนะครับตอนแรกใช้ไฟแรงไล่ให้ส่วนหนังส่วนเนื้อรัดแน่นซะก่อน พอได้ที่ก็ค่อยๆลดไฟลงหมุนไปหมุนมาแบบนี้นานหลายชั่วโมงด้วยกันจนกว่าจะได้ที่
อันนี้
สมัยก่อนเขาใช้แรงงานคนล้วนๆนะครับสมัยนี้ดีหน่อยมีเครื่องทุ่นแรงช่วย แต่ว่าก็ต้องอาศัยฝีมือคนเฝ้าอยู่ดีนะครับไม่งั้นไม่หมดซะก่อน กว่าจะได้หมูหันแต่ละตัวใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมง ขั้นตอนสุดท้ายทำให้สุกทั่วทั้งตัวหนังกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้สุกทั้งตัวแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเก็บรายละเอียด
ใช่ครับ
คือให้มันแบบเหลืองกรอบกันทั้งตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับให้ร่อนเหลืองกรอบทั้งตัว
เหรอฮะ
ครับ
ทีมงานบอกไม่ต้องเนียนมากก็ได้พี่หิวมากแล้ว
นิดนึงครับ
อีกนิดนึง
อาชีพคนทำหมูหันบ้านยวนสองพี่น้องสุพรรณบุรีปัจจุบันเหลืออยู่ไม่กี่รายนะครับเพราะว่าทำยากต้องใช้เวลาและความอดทนสูง
คือเห็นว่าร่อนจริงๆ เขาบอกจะกินแบบอร่อย ให้อร่อยแบบสูตรคนยวนเนี่ย ต้องมีน้ำจิ้มสูตรคนยวนด้วย
ถูกต้อง
เอามาน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมา
เป็นไงครับเป็นไง
ว่าแต่เด็ดจริงหรือเปล่าต้องมาลองเจษฎาโอ้โฮสวัสดีครับ
เป็นไงล่ะ
น่ากินเนาะ
กินหมูหันชิ้นใหญ่เท่าพี่เจตเลยค่ะโอ้ย
เขามีความสุขเวลาได้กินโอ้โหหน้าบานมีความสุข
เหมือนสุขตลอดมาหลายปีแล้วนะ
บานตลอดอย่างนี้หรอ
ช่อง 7 HD
ทีวีเพื่อคุณ